เดือนนี้เป็นเดือนที่เรื่องราวร้ายๆ เรื่องราวแย่ๆ เกิดขึ้นกับผมเยอะมากครับ
เขาไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราอ่ะ
โดนฆ่านะ เป็นลมเพราะเหนื่อยนี่แหละ โหคุณมอส ว้ายทุกคนเกิดอันตรายขึ้น
อ่าพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วันนี้อยากพาแฟนมาทำบราซิเลียนนะคะ
ปกติผู้ชายทำได้ด้วยเหรอครับ
ทำได้ค่ะ
มันจะอันนี้ไปหรือเปล่า
ไม่ มันไม่แปลกตัวตัวต้องทำ
แล้วมันจะไม่ล้นไปเลยเหรอ
เออ มันโอ้โหอนุบาลไง เออ
ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะเครื่องของเรานะคะ
ได้ครับ โอ้
เราจะใช้เป็นตัว Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะลำแสงเครื่องนะคะ
ครับ
ลงถึงรากถึงโคนเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ แยก ธรรมดาทั่วๆไปหรือไดโอ ไอ พี แอล ตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาใหม่ที่นำเข้าจากอิตาลีเลยนะคะ
ครับ โอ้
หลังทำเราก็ไม่ต้องคอยโกนแล้วนะคะ ก็คืออ่าหลังทำอาทิตย์แรกขนอาจจะขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วมันจะค่อยๆหลุดร่วงไปเองประมาณอาทิตย์ที่สอง พอทำครบสามสัปดาห์ขนใหม่เริ่มกลับขึ้นมาแล้ว ให้กลับมายิงซ้ำนะคะ
แล้วตอนนี้ทางอ่าทางคลินิกมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับครับ
สำหรับลูกค้าใหม่ที่อยากจะทดลองเลเซอร์รักแร้เราจะมีฟรีให้หนึ่งครั้งนะคะขั้นตอนก็คือต้องนัดผ่านแอดมินก่อนก็คือติด
อ๋อ อ่า
ทักไปในเพจของกังนำนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็นัดคิวเข้ามาทำ
มา พร้อมละตอนนี้พร้อมละขอบคุณครับ ตัวมาทำอะไรเจ็บไหม
เขาไม่เจ็บตัวที่นี่เขาดีตัวมันมียาชงยาชาอะไรอย่างนี้เขาจะโกนขนให้เราก่อนอันดับแรก
แล้วก่อนใครเป็นคนโกน
พี่เขาไง
แล้วคือเขาก็ต้องนั่งอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้อง
พี่เขาจะโกนโกนโกน
อย่างงี้อย่างงี้ โอเคมาเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับผมจะขอเปลี่ยนเสื้อนะครับแล้วก็แปะยาชานะครับแล้วตอนนี้เราจะไปไหน
แปะยาชา เดี๋ยวเขาจะไปทำเลเซอร์ขนรักแร้รอ
โอเคได้โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับ
ไม่ใช่เนี่ยเบี้ยว
อ้าว อ่าโอเคถ้าจะใส่ตัวก็ต้องออกไปกันสิเออมาทำอะไรกันเนี่ย
เออเออโอเคลืมลืมลืม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะระหว่างรอมอสเจียก็จะมาทำเลเซอร์ขนรักแร้นะคะขั้นตอนของพี่เขาเนี่ยจะเป็นไงแล้วก็จะบอกว่าขนรักแร้นี่คือแบบว่าเป็นอะไรที่ไม่เจ็บเลยนะคะไม่ต้องแปะยาชาเลยเริ่มค่ะ
เย็นแล้วแหละ
ยังยัง อ๋อต้องโกนทุกขนเหรอคะพี่
ใช่ค่ะต้องโกนออกก่อน
การเลเซอร์นี้หมายถึงว่าเราลิงยิงรากเหง้ามันเหรอ
ใช่ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวทายานะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอาเสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้ว ไววะ
ไหวยัง
อันนี้ก็คือเป็นขนรังแร้ไงจะไวกว่าขน ขนน้องจิมินะคะทุกคน
อ๋อ พี่
อันนี้คือเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยตอนที่เขาทำเนี่ยเขาต้องโกนเพราะว่าเพื่อที่จะเอารากขนน่ะอันนี้คือที่เลเซอร์นี่เลเซอร์รากขนนะไม่ใช่เลเซอร์ขนนะอันนี้ยาอะไรอะคะเอ๊ะ
เป็นยา ที เอ ค่ะเป็นยาลดการระคายเคือง
อ๋อ พี่ถ้าเราเลเซอร์อย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้รักแร้เราขาวขึ้นไหมคะ
มีค่ะ มีตัวเลเซอร์ใส
มีเลเซอร์ใสด้วยคนละโหมดนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่าเลเซอร์ขนอย่างเดียวเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูมอสกันนะคะ ว่ามอสมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนเพราะว่าตอนที่เจียมาทำครั้งแรกอะพี่เขาจะแหวกอย่างนี้แล้วพี่เขาก็จะโกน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 คือโกนแบบ ทุกซอกทุกมุมเลยอะอันนี้คือทำให้เห็นภาพนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูมอสกันค่ะทุกคนไปค่ะ ตัวเป็นไร เป็นไร
ไม่คือแบบว่า
กำลังอึ้งกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอยู่เหรอ
ก็จะบอกว่าตั้งแต่เกิดมานะมีแม่แล้วก็มีตัวที่เห็นของเขาไม่คิดว่าคนอื่นจะต้องมาเห็นของของเขาโอเคครับผมจะเริ่มทำแล้วครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องทำจริงๆเหรอเนี่ยใช้เวลาเลเซอร์นานไหมครับพี่
ประมาณสิบนาทีสิบห้านาที
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมทำ
ตัวเป็นไงบ้างเจ็บปะ
คือพอพอพอทนได้พอทนได้โอ้ยตัวมันจะกลายเป็นแบบล้นไปเลยนะตัว
เจ็บปะ เออให้มันล้นไปไม่ใช่เป็นไร
เดี๋ยวดูดิ โอ้ยมีใครบังคับให้กูอ้าขนาดนี้ไหมเนี่ยชีวิตเนี่ยเออ
เจ็บไหมเจ็บไหม
มันพอทนได้พอทนได้อ๋อ มันเจ็บแต่มันทนได้นะ
โอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม
เย้
ตัวอ้าน้อยอ้าดีๆไม่ต้องหุบเออ
ที่คุยกันนี่คือไม่ได้สนใจผมเลยเนี่ย
ตัวเขาอยากได้ไปไว้ที่บ้านป่ะพี่เอาอีกค่ะ
สั่งด้วยรอบนี้สั่งด้วยโอ้สั่งเองด้วย
A few minutes later.
ตัวเป็นอะไรเนี่ย จืดอีกอะตัวเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
โอ้ไม่เจ็บ
รู้สึกเป็นยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
พี่เขาทำเหมือนแบบไม่ใยดีของเขาเลยอะพี่เขาเซียนมากเลยนะ
เซียนมากพี่เขาเซียนมากพี่เขาเจอมาหลายคนแล้วครั้งแรกอะจะเป็นอย่างนี้อายทุกคนแต่พอบราซิเลียนไปปุ๊บนี่คือติดใจทุกคนค่ะทุกคนเพราะว่ามันทำให้น้องของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นเลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากจะทดลองทำเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีนะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะรีบ add ไลน์ไปที่แอดกังนำคลินิกเลยค่ะทุกคนใครที่อยากทำนะทุกคนต้องจองคิวก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่นะคะเขาจัดหนักแจกเต็มค่ะทุกคนเพราะว่าเขาอ่ะให้ทำฟรีค่ะทุกคนแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนคนด้วยนะคะ
บอกเลยว่ามอสกับเจเนี่ยมาใช้บริการที่นี่บ่อยมากมอสเนี่ยชอบมาลบรอยสักนะครับพี่เจียก็ชอบมาเลเซอร์นะทุกคนเออเราเรามาบ่อยมากๆนะที่นี่
บ่อยมากกังนำเนี่ย ผลใช่ค่ะ บ่อยมาก ใครสนใจที่อยากจะลองทำรักแร้เลเซอร์ขนรักแร้ฟรีด้วยเครื่องบราซิเลียนนี้นะคะทุกคนรีบๆ add ไลน์กันเข้าไปที่ไลน์แอดกังนำคลินิกนะคะทุกคนทุกสาขาเลยนะคะทุกคนไปได้ทุกที่ทุกสาขาเลยค่ะฟรีแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนคนด้วยค่ะ
โหคุณมอส ว้าย ทุกคนเกิดอันตรายขึ้น
ไข้ รุนแรงเกินไปเนี่ยจะมีอาการทางสมองนะครับ ระวัง
อาการทางสมองเลยเหรอคะพี่
ครับผม เพราะว่าคนไข้มีอาการกระทบกระเทือนอย่างแรงนะครับ
คือเขาชนแรง อ๋อ ก็คือชนแรงเกินไป ตอนนั้นเอ็กซเรย์สมองแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรอะค่ะ
ก็ต้องดูอาการต่อไปครับ
ค่อยๆดูอาการต่อไปใช่ไหมคะ
ครับผม
อุ้ยตัว
ระหว่างทางครับผมเจอรถชนประมาณ สองถึงสาม คันนะครับทุกคนผมก็ตกใจมากเลยเอ้ยทำไมวันนั้นมันเป็นวันที่แบบเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับแล้วขากลับครับทุกคนผมนั่งไปกับพี่นัทก็คุยกันปกติแต่ก็ขับรถกันเร็วหนึ่งร้อยหกสิบได้ครับทุกคนหลังจากนั้นผมก็ขับรถไปเรื่อยๆพี่แจก็โทรมาบอกว่าตัวอย่าขับรถเร็วนะไม่ต้องรีบเขาโทรเลื่อนแล้ว
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับทุกคน ยางระเบิด
แต่ระหว่างนั้นนะผมก็ได้ผ่อนคันเร่งแล้วนะแล้วก็ระเบิดแบบเราไม่คาดคิดเนาะแต่ดีที่ว่าผมกับพี่นัทเนี่ยไม่เป็นไรมากทุกคนแล้วก็มาเรื่องหัวชนกับเสานะครับ ก่อนหน้านี้ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่ผมจะหัวชนเสาเนี่ยอยากจะทำคลิปขอโทษพี่เจียอยากจะทำคลิปที่เกี่ยวกับเซอร์ไพรส์แต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องดีๆให้กับพี่เจียนะครับและหลังจากผมไปคลินิกกันน้ำได้ไม่ถึงสามวันเรา อยากจะไปพักผ่อนกันที่พิษณุโลกนะครับผมเพราะว่าเราอยากจะเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวกันกับไปเที่ยวหาพี่ลินแล้วก็ไปเที่ยวหาพี่นัทพี่ดาววัสตูดิโอนะทุกคนแต่หลังจากนั้นทุกคนเชื่อไหมผมได้รับอุบัติเหตุตามคลิปเลยครับทุกคนแล้วสิ่งที่มันน่าตกใจก็คือหมอก็พูดว่าถ้ามันพลาดโดนจุดสำคัญอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยความจำเสื่อมไปเลยนะเพราะว่าระยะที่ผมชนเนี่ยมันแรงมากทุกคนตอนที่ผมชนเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแรงหรือไม่แรงนะแต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าชาไปทั้งตัวหัวชาตัวชามือชาสั่นหมดเลยแล้วทุกๆครั้งที่ผมประสบอุบัติเหตุนะผมก็จะเห็นพี่เจียที่เขาเป็นห่วงผมมากที่สุดนะ เป็นห่วงเขาเหรอ
เป็นห่วงดีพี่
ก็นั่นแหละครับก็นั่นแหละครับทุกคนเพราะว่าพี่เจียเขาเป็นห่วงผมไงครับผมก็เลยอยากจะทดสอบความเป็นห่วงของพี่เจียว่าพี่เจียเนี่ยเขาเป็นห่วงผมมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนครับแต่ที่ผ่านมาผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นห่วงผมในระดับหนึ่งถ้าผมสมองเสื่อมขึ้นมาจริงๆอ่ะพี่เจียเขาจะรู้สึกอย่างไรครับเขาจะหาผัวใหม่ไหมผมบอกไปนะทุกคนว่าหมอบอกว่าอีกนิดเดียวนะครับมันจะทำให้สมองผมกระทบกระเทือนได้ก่อนที่ผมจะโดนเย็บนะทุกคนผมเนี่ยรู้สึกว่าผมตัวชามากแต่ตาสายตาผมเนี่ยรับรู้ได้นะว่าพี่เจียเนี่ยคุยอะไรกับหมอมากนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหมอเนี่ยได้เดินมาคุยกับพี่เจียตรงเตียงฉุกเฉินว่าพอดีว่าหมอคิดว่าเราต้องทำการเอ็กซเรย์นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคนไข้ อาจจะมีเลือดคั่งในสมองหรือทำให้คนไข้สมองเสื่อมหรืออาจจะจำไม่ได้อาจจะมีผลร้ายต่อคนไข้ก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้มันก็ผ่านมาเป็นเวลาสามวันแล้วทุกคนผมก็เป็นปกติเอ้ยเป็นไงครับน้องๆพี่เทพไหมครับผมโหดนะครับน้องๆไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตั้งกล้องก่อนนะครับแล้วเราไปเริ่มแกล้งพี่เจียเลย let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมได้ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมขอใส่ที่ล็อกคอเพื่อความเนียนก่อนนะทุกคน เรียบร้อยครับเอ้ยอีเหี้ยรักเกิน ตอนนี้ผมตั้งกล้องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอพี่เจียก่อน ยังไม่มาครับเราก็จะทำการออกกำลังกายครับ โอเคครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมต้องไปนอนพักเพื่อความเนียนครับเปิดแอร์ก่อน
One hour later.
เกือบลื่นตัว พี่รักเขาซื้อโรตีมาให้เนี่ย พี่รักเขาซื้อโรตีมาให้ตัวเนี่ย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
บ้านเราไงตัว ตัวเป็นไรเนี่ย
คุณเป็นใครเนี่ย
ตัวเขาไงตัวจำเขาไม่ได้เหรอ
ผมชื่ออะไรเนี่ย
เฮีย ตัว เมื่อวานไปเอ็กซเรย์มาตัวไม่ได้เป็นอะไรไม่ใช่เหรอตัวตัวกลับมาเมื่อวานตัวยังย้อมผมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อย่าทับตัวผมผมเจ็บ
ตัวจำชื่อตัวเองได้ไหมตัวชื่ออะไรอย่างอะ
จำไม่ได้ผมชื่ออะไรอ่ะ
เชี่ยเว้ย นัดมาดูมอสหน่อยดิมอสเป็นอะไรก็ไม่รู้อะมันบอกว่าปวดหัวแล้วมันก็จำชื่อตัวเองไม่ได้ด้วยอะ โอ๊ย พี่รักเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรอะ
เฮ้ยเข้ามา เป็นไงบ้างพี่
พี่หานช่วยประคองหน่อยดิตัวตัวจำชื่อตัวเองได้ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ยพวกคุณเป็นใครเนี่ย
นี่คืออะไรอะ
เขาไม่ตลกนะ เมื่อวานหมอก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเมื่อวานพี่ก็เอ็กซเรย์แล้วอะสมองหมอก็ไม่ได้กระโลกกระเลือนสมองหมอก็ไม่ได้กระโลกกระเลือน
อาจจะเป็นผลพวงของการชนเสาเนี่ยพี่
ชนแรงแต่เมื่อวานอะแต่หมอก็บอกว่าต้องค่อยๆดูอาการอะถ้าเป็นอย่างนี้ต้องรีบหาเอาส่งโรงพยาบาล
ไปเลยไหมพี่งั้นไปเลยปะไปเลย
ไม่ไปผมไปไหนโอ้ยไม่เอาอย่ามายุ่งกับผมได้ไหมพวกคุณอย่ามายุ่งกับผมเนี่ยผมจะกลับบ้าน
ประคองขึ้นเลย ตัวตัวก็ลุกมาดิ
โอ้
ไม่ยอมไปแล้วจะทำยังไง
ย
เอาไปเลยไหมพี่
เนี่ย
ผมขอพักก่อนได้ไหมผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวอะ
พี่ขอคุยด้วยหน่อยดิมานี่หน่อย
ว่าต้อง แบบนี้จริงๆมันต้องถึงมือหมอแล้วนะ
เมื่อวานที่เอ็กซเรย์หมอก็บอกว่าไม่สมองไม่ได้รับกระทบกระเทือนนะแต่ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะตรงเนี้ยไม่ได้เอ็ก
เขาได้แจ้งมาเพิ่มหรือเปล่าพี่แบบเขาโทรหาใครญาติอื่นหรือเปล่า
ไม่แต่เขาบอกว่า ไม่แต่เขาบอกพี่ให้เบอร์พี่ไว้คนเดียวเขาบอกว่าอย่างเงี้ยต้อง
อ่า
ตอนเอ็กซเรย์มันอาจจะยังไม่ออกมาแต่มันอาจจะซึมไง
อ่าอ่า
แบบหลับไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วถ้าสมมติว่าแบบบางทีแบบมันจะมีอาการที่แบบเกร็งเกร็งแล้วก็อ้วกพุ่ง นี่ตื่นมามันไม่รู้ชื่อเองเลยอะชนมันชนแรงมากเลยใช่ไหมก็ดูในคลิปก็แรงอะ
ลูกนี้เป็นการกันไม่ให้โต๊ะไหลแล้วก็จะบังคับน้ำหนักได้ดีกว่าการแทง follow นะครับ
งั้นรออีกสักแป๊บหนึ่งไหมเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปคุยกับมันดูไหม
I'm Mister Lonely. I have nobody.
ไปโรงพยาบาลเลยนะทั้งนั้นอะ
อืมได้ได้ได้
โอเค
ได้ครับ
ที่รักเขาอย่าทำอย่างนี้นี่ตัวเป็นอะไรเนี่ยเขาทำใจไม่ได้นะตัว
ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อตัวกินยาก่อนไหมตัวปวดหัว นะ
โอ้ยปวดหัวโอ้ยเจ็บหัว
ตัวตัวกินยาก่อนนะ
อืม
กินแล้วอาจจะง่วงนอนหน่อยนะ เราไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราอ่ะก็อาจจะเขวไปช่วงหนึ่งนะ เราเสียใจอ่ะที่ตัวเป็นอย่างเงี้ยที่รัก เขาขอโทษนะที่ตัวเคยทำตัวไม่ดีใส่ตัว แต่ไม่เป็นไรนะตัวเขาจะดูแลตัวเองเดี๋ยวเขามานะ เดี๋ยวนะ ตัวมอสมอสตัวสมองเสื่อมใช่ไหมเดี๋ยวนะอีนี่มันคือใครอ่ะ
ผมปวดหัว
คุณสมองเสื่อมใช่ไหมคะ
คุณคุณอย่าทำร้ายผมดิผมเจ็บหัวอยู่
อีนี่มันคือใคร
โอ้ยผมเจ็บหัวโอ้ยโอ้ยผมปวด
มึงสมองเสื่อมใช่ไหม สมองเสื่อมเหรอ
โอ้ ย
กูเห็นกล้องแล้ว
กล้องอะไร โอ้ยผมจำอะไรไม่ค่อยได้ครับ
ไม่เงินมึงก็ไม่ต้องเอาเงินเดือนน่ะไม่ต้องเอาสักบาทเงินในบัญชีของตัวทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะเอาโอนเข้าของเขาเองมึงโกหกกูใช่ไหม อืม ได้ โอนเงิน
โอ้ยตัวตัวเขาจำได้
จำได้อะไร
เขาเริ่มจำได้แล้วเจียใช่ไหม
มึงอย่ามาตอแหล เนี่ยคือใคร
ไม่รู้ครับ
มึงยังไม่
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
จำได้ใช่ไหม ฮะคือใคร
คือใครอะไรโอ้ยญี่ปุ่นพ่อสมองเสื่อม
งั้นคือใคร
ใคร
กูจะให้มึงเคสอีกรอบมึงมึงอยากมึงอยากเย็บอีกข้างไหม
โอ้ โอ้ยเขาแค่โอ้ยตัวเขาขอโทษเขาทำเขาทำคลิปแกล้งตัวอยู่
ฮะ เล่นเลยไม่รู้เรื่องนะมึงอะ
ถ้าเขาทดสอบตัวไงว่าตัวจะรักโอ้ย
ทดสอบอะไรเขาไม่ชอบตัวอย่ามาเล่นอย่างนี้
จะทดสอบตัวเฉยๆว่าตัวแบบว่าจะรักเขาไหม
กูจะไปนอนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมึงอยู่นี่คนเดียวไปเลย
นะเขา ถ้าเขาแค่จะทดสอบว่าตัวจะรักเขาไหมที่รักเขาทำคลิปแกล้งไงคือแบบเอ้ยที่รักเขาขอโทษ
เฮ้ยบอย
นะอุ้ย ไอ้เชี่ย กูไม่น่าเล่นเลย แผนแตกเลยสัตว์
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงได้เจอเธอมันเหมือน